ส่องของขวัญป้าชมพู่รับขวัญน้องวิน ลูกชายแม่หนูเล็ก ป้าเปย์หนักมาก กลายเป็นคุณแม่ลูกอ่อนไปอีกคนสำหรับนักแสดงตลกสายฮาหนูเล็กก่อนบ่าย ที่ก่อนหน้านี้ได้ให้กำเนิดลูกชายคนแรกน้องวิน ออกมาลืมตาดูโลกเป็นที่เรียบร้อย บอกเลยว่าหน้าตาน่ารักน่าชังมาก หล่อมาตั้งแต่เด็กแถมอารมณ์ดีสุดๆ งานนี้เพื่อนๆในวงการบันเทิงก็ได้มาเยี่ยมรับขวัญหลานวินอย่างไม่ขาดสาย อย่างล่าสุดชมพู่ก่อนบ่ายได้ควงสามีบอยวัชรพงศ์พลเมืองดีก็มาด้วยเช่นกัน ดูจะรักและหลงหลานวินเอามากๆ แต่จะเอาอะไรมารับขวัญแบบง่ายๆได้ยังไง ก็ต้องมีมุกขำๆหน่อยค่ะ ตามไปชมภาพเหตุการณ์นี้กันค่ะ
ได้ยัง พี่
เออว่าไงหนูเล็กสวัสดี
แล้วขวัญหลาน
มาเยี่ยมลูกพี่เหรอเออโชคดีจะบ้าเหรอ
ค่ะ
แกะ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 
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ นี่แม่ยังไม่ได้นอนในตาบวมมาก
จะภาษาคุณแม่ก็อย่างนี้แหละเดี๋ยวตอนฉันมีฉันก็
พี่
คล้ายๆกันเออเดี๋ยวพี่ซื้อสำลีมาให้เอาไว้เช็ดจะบ้าเหรอ รับขวัญหลานนะ
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
โอ้หนูสั่นอะไรลูกขอให้หนูแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะเรียนเก่งๆเป็นเด็กดีนะลูก
ขอบคุณครับ อุ้มไปหรือเปล่าหัวต่ำมากเลยเนี่ย
อุ้มยังไงอะ หนู คนมาลูก คนมา
นี่ ลุงบอยกับป้าชมพู่เอามาให้
อ่ะเข้าเต้า
ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ